ทายมาทันแล้วอยู่แม่ว่าไงนี่
เออ นี่แหละขั้นตอนนี่แหละมาถ่ายโลด
เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมใส่ไส้ลูก
ขนมใส่ไส้
จ้า
อันนี้ห้องแป้งอีหยังนี่
ไอ้นี่คือหนามันนะ กะทิหนามัน
โอ้เอาอันนี้เฮ็ดจังไดแม่นี่
นะ อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้าใส่กับกะทิ
แป้งข้าวเจ้า กะทิ
เออแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดหน่อย มันกลมกลืนกันน่ะ
โอ้เฮ็ดดีแท้ ขายห่อจักบาทนี่
ห่อละ5 บาท
5 บาทป๊าด
เขามาสั่งแล้วดินี่
เขาจะมาสั่งเอาเลยติ
ที่กิมเจมบอลก็สั่ง10 อัน 10 หมก
เนี่ยมันจะพ่อนดิมัน
แน่นมันยายพรมาท่านเห็นโผล่มาหาแม่อยู่ ไปไล่อยู่ทางไหนเด้อ
ตัวนั่งอยู่
ทางนั้นเถอะยาย
ห่อละ 5 บาทพี่น้องมันได้อีหยังนี่
ได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดว่าจะได้เฮ็ดมีความสุขนะแม่เนาะ
ได้เฮ็ดแล้วต้องไปอยู่ซื่อๆจ้า
ขอแค่ได้เฮ็ดมันบ่ครับ นี่
นั่นบอกยังว่าจักสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เออ
ว่า
หัวหน้าจมให้ติ
จมแล้ว
<laughs>
บ่เฮ็ดก็ได้กินอยู่นี่ล่ะแม่เพิ่นว่า อันแม่ก็
แนวคนเคยเฮ็ดเคยทำเนาะแม่เนาะ
บ่เคยเฮ็ดเนาะบ่ได้เฮ็ดมันก็ตื่นขึ้นมาจั่งใดก็ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวแล้วล้างถ้วยกวาดเรือนแล้วก็
สมัยตะกี้นี่เป็น
จักสิเฮ็ดอิหยัง
ขายของตั้งแต่ตอนอ้ายน้อยๆแม่นบ่แม่
แม่น ขายของตั้งแต่นายบ่อน้อยๆตั้งแต่เข้าโรงเรียนอนุบาล
อืม โอ้แสดงว่าเป็นแม่ค้ามาแต่น้อยตัวนี้เป็นแม่ค้ามาแต่
เป็นแม่ค้าโดนอยู่ค่ะ คน
อืม
เอาเกิดแต่60 กว่าปีเนาะมันจักว่าสิผ่านร้อนผ่านหนาวหยังมาแหน่หรอแม่นบ่ซั่นล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านมาเบิดทุกอย่างมันอึดอยากมากแค้นก็ต้องจำเป็นก็ต้องได้เฮ็ด
ครับ
ซ้ำมานำมาได้ลูกกับพ่อก็บ่มีพ่อก็หนีหนีจาก
ครับ
อันนี้ก็ต้องได้เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหล้วเฮ็ดเลี้ยงลูกได้ขายได้มือสมัยแต่กี้มัน
อื ม
บ่แพงเนาะ นิดๆหน่อยๆก็ พอได้มาซื้อสู่ลูกกินพอได้
ครับ
แต่ว่านายบอยเป็นคนบ่ยาก เป็นคนบ่ยากนำความอยู่ความกินปานใด
เราติดดินเนาะหัวหน้าเนาะ
ก็ดีอยู่
เป็นคนง่ายๆกินง่ายแม่นบ่แม่
กินง่ายอยู่ง่ายบ่ได้ยากจักเทื่อแนวกิน
ครับ
แล้วก็บ่เคยหวงความกินพร้อม
อา
ผู้ใดกินก็สร้างกินบ่แล้วก็แล้ว มันกูบ่ได้กินจักเม็ดก็ตามแต่ว่า ผู้อื่นได้กิน แต่เฮ็ดวงมานี่ก็ขอให้น้องให้นุ่งได้กินแล้วก็ดีใจแล้วเราบ่เป็นคนร่ำเล
เราเป็นคนเผื่อแผ่แรงเดะ
เราบ่เป็นคนที่ ยาก
บ่เคยขี้ถี่กับลูกน้องคือกันบ่เคยขี้ถี่
บ่เคยขี้ถี่แต่ว่าลูกน้องบางคนเขาก็เว้าให้อยู่หัวหน้านี่ขี้ถี่
ครับ
มัก มันก็ธรรมดาคนเฮาก็ต้องมักได้ทุกคนล่ะ
โอ้ยไผสิบ่อยากได้แม่นบ่
คันซ่าว่าบ่เพื่อแผ่คนอื่นโอ้ย สมเล่าหานี่ว่ามัน แต่ญาติเสียนอนพุ่นละหยังก็ได้แต่ว่านี่เราเพื่อแผ่น้องนุ่งลูกหลาน
ครับ
ทีมงานของเรานี่แหละ
อืม
แล้วก็รักษาองค์กรของเราไว้ให้มันดี
ครับ
แต่มันนั่นก็ยังมีคนไปเว้า อันนั้นอันนี้ให้เราอยู่แต่ว่าก็บ่มาใส่หูดอกว่า
ก็
เขาอยากเว้าเรื่องเขาก็เว้าไป
ปล่อยผ่านเข้าไป
เว้าไปแล้วมันก็ผ่านไปมือๆไปซื่อๆคือเฮาเฮ็ดซุมื้อนี่เฮาได้ซุมื้อ หาเที่ยกะ เรียนตัวลูกอยู่เด้
ครับ
เห็นเขาเว้าให้ก็ได้
ทางผมก็ซ้อมตึมๆอยู่
จ้ะ
ซ้อมเตรียมมื้อแลงนี้
ค่ะ ทางคุณก็เตรียมซ้อมสิเล่นมื้อแลงนี่ค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเบิ่งแหน่เด้อค่ะ ฝากแน่ฝากกดไลค์กดแชร์หมอลำใจเกินร้อยนะค่ะ
อ่า
ลูกเต้าเข้ามาเฮ็ดชีพเป็นหยังกะซอยกดไลค์กดแชร์เขาแน่ เขาได้ อิหยังก่อน กดไลค์กดแชร์เขาให้เขาได้มี
อันนี้เขาเอาใบอิหยังแม่ใบมะพร้าว
เอาไปหนึ่ง เอาส่วนซื้อๆส่วนไว้ให้มันงามซื้อ
ใบมะพร้าวบ่นี่ ใบมะพร้าวบ่
ใบเผา
เบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้อง ตักมา
จ้ะ อันนี้คือแม่ใส่ไว้แล้ว
อันนี้เขาเอาอิหยังห่อ
แป้งข้าวเหนียวกับใส่บักเผา
แป้งข้าวเหนียวใส่มะพร้าว
จ้า
ใส่มะพร้าวที่แม่โขลกมื้อเช้านี่บ่
จ้า แม่ก็เอาไปพัด
อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า
เออนี่แป้งข้าวเจ้านี่
แป้งข้าวเหนียวปั้น
แป้งข้าวเหนียวคือเอาไปปั้นเป็นก้อนนะ
อ๋อ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าแล้วกับอะไรอิหยังก่อน
กับน้ำตาลนั่นแหละ
กับน้ำตาลครับ
กับกะทิค่ะ
ครับ
ตาลแน่นิดหน่อย
อ๋อแล้วก็เอา
แซ่บเด้อค่ะขนมแม่แตน ผู้ใดได้กินแล้วติดใจค่ะ
ติดใจแซ่บอีหลีผมเคยกินอยู่ ฝีมือแม่
แต่กี้แม่เฮ็ดเบิดซุแนว
ครับ
เฮ็ดแคบหมูเฮ็ดน้ำพริก อีหยังเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดขาย
ห่อละ5 บาทพี่น้อง5 บาท เบิ่งเอาโลด อยู่ตลาด10 บาทได้นี่
แม่นอยู่ตลาดแม่ก็ซื้อกินลองเบิ่งอยู่ แม่ก็ซื้อกินย่ำไป
ครับ
แต่ว่าคิดว่าบ่คือเจ้าของเฮ็ด
เจ้าของเฮ็ดถืกปากก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่ารสชาติมันปรุงได้ไหม ขอบคุณแม่แตนหลายๆครับผม
แม่เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดอะไรที่มันสิได้ขึ้นมา ทุกอย่างได้น้อยได้หลายก็สร้างคือเฮาได้
ว่าแต่ได้เฮ็ด
ค่ะ ได้เฮ็ดได้แหน่นิดๆหน่อยๆก็เอา
ลงทุนก็สร้างมัน
แต่ว่ามันก็บ่รูปหรอกหมายถึงว่ามันก็ได้อยู่
<laughs> ครับ
มันบ่ได้หลาย ก็เฮ็ดพอแก้ขัดแก้จนไปมื้อๆซื่อๆ แต่กี้แม่เฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้นพร้อม
เฮ็ดข้าวปุ้นนั่นเฮ็ดน้ำยาเป็นชุดนั่นไหม
อ๋อ
ชุดละ2 บาท
ชุดละ2 บาท
ไปขายตลาดสารคาม
ตลาดสดพุ่น
แม่นตลาดสดแม่เอาไปเฮ็ดน้ำยามื้อละ2 ปิด
โอ้
แม่เฮ็ดแล้วก็ปุ้นข้าวปุ้นคือไปเอาปุ้นถุงไปเอาปุ้นแล้วก็ไปตักแล้วก็เฮ็ดเป็นชุดชุด
ครับ
เฮ็ดใส่ถุงให้เขานะ
ครับ
แม่เฮ็ดทุกอย่างแม่ไปตลาด6 ทุ่มตี 1จังสิมีรถแม่ค้ามารับ
โอ้
แม่ค้าไปตลาดยามมื้อเช้าหาเที่ยนายบอยก็ไปนำ
ไปบ่
โดยน้อยนายบอยก็ไปนำชุดละ2
ชุดละ 2 บาทป๊าด
บาทเขาก็ไปขาย5 บาท
เขาเจ้าเอาไปขาย5 บาท
แม่น แม่ขายของตั้งแต่สมัยปลาทูเข่งละ2 บาท
ปลาทูอั่นปลาทูน้อยๆเข่งละ2 บาทนั่น
ปลาทูใหญ่ๆเฮาซุมื้อนี่แหละตะกี้มันเข่งละ2
ปลาทูใหญ่
บาทเนาะ
โอ้
พาลูกลำบากขายของหลาย
ครับ
นายบอยก็ไปนำแม่ตลอดนายบอยเป็นคนที่บ่ยาก เป็นคนที่ คันเห็นแม่ก็คือต้องเห็นลูก
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปลำแม่นบ่บัดนี้
แม่นค่ะ เรียนบ่ทันจบซ้ำเพิ่นไปลำ
อ๋อ
ย้อนว่าบ่มีเงิน ไปเรียนมอว่าไปเรียนท่าขอนยาง
ครับ
เขาจะเอาปีที่แรกเขาจะเอา400บ่มีปัญญาหาให้ลูก
บ่มีจักบาทเลย
ได้ไปยืมเงินเขาเจ้าให้เสียนั่นให้ลูกเรียน
ครับ
แกก็เลย เป็นคนที่มีมานะเติบมันเถอะ
ครับ
แม่บอยน่ะ รู้จักทุกข์จักยาก